เสน่ห์รสไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศันสนีย์ จะสุวรรณและผมโกมุทคงเทศสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับอาจารย์มีเมนูอร่อยๆมาฝากกันอยู่ทุกทีเลยนะครับแต่ทุกๆเมนูที่อาจารย์นำมาฝากกันเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นเมนูที่ร้านทำขายลูกค้าหรือเปล่าครับ
ส่วนหนึ่งทำค่ะ
อ๋อคือ
มีบางเมนูก็ทำ
ครับ
บางเมนูก็เป็นเมนูที่คาดว่าจะทำ คือเรามีการเวียนเปลี่ยนไปเรื่อย
อ๋อ อ๋อหมายถึงว่าที่ร้านไม่ได้มีเมนูจำเพาะอยู่แค่นี้ตลอดกาล
ๆ ค่ะ
อย่างนี้การเปลี่ยนเนี่ยคือเปลี่ยนตามลูกค้าหรือว่าเปลี่ยนตามใจคนทำ
เราจะเปลี่ยนตามวัตถุดิบที่มีแต่ละฤดูกาลด้วย
อ๋อโอ้อันนี้ดีเลยนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เป็นหนึ่งในจุดขายเลยครับคือลูกค้าเองเนี่ยจะอยากเวียนกันมาเรื่อยๆเพื่อจะได้ดูว่าช่วงนี้จะได้กินอะไร
ค่ะ
จะมีความน่าตื่นเต้นตรงนี้นะครับเออน่าสนใจมากเลยแต่มันก็น่าจะมีตำรับมีเมนูของอาหารไทยที่มันกินได้ทุกฤดูกาลด้วยใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ ก็มีค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะเมนูที่เป็นขนม
อืม
เพราะว่าขนมไทยเราเนี่ยมีหลากหลายมาก
ครับ
แล้วก็ขนมไทยบางอย่างเนี่ยเราใช้วัตถุดิบบางที่มีตลอดเวลา
ครับครับผมกำลัง จะต่อที่บอกว่า บางเมนูที่บอกว่าอยู่ได้ตลอดกาลจะเป็นหน้าไหนก็กินได้อย่างเช่นผัดกะเพรา <laughs> ไม่มีฤดูกาล
ไม่มีฤดูกาลใช่
อยู่แล้วต้มยำไม่มีฤดูกาลนะครับผัดไทยไม่มีฤดูกาลคือกินได้เรื่อยๆเสมอๆเลยเพราะว่าวัตถุดิบต่างๆเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่มันมีตลอดกาลนะที่อาจารย์พูดถึงเรื่องของขนมขึ้นมานี่หมายความว่าวันนี้อาจารย์เอาขนมมาฝากกันเหรอครับ
อ่า อืม วันนี้จะเอาขนมมาฝากค่ะ
อาเหรอครับขอบคุณมากครับอาจารย์อร่อยจังเลย <laughs> ยัง
<laughs> ยังไม่ได้ชิมเลย
ยังไม่ได้ชิมเลยวันนี้อาจารย์จะหลอกฮะอาจารย์หลอกผมเพราะว่า อาจารย์บอกว่าจะเอาขนมมาฝากแต่ว่าขนมของอาจารย์ชื่อเริ่มต้นว่าแกงฮะ
<laughs> ค่ะ
มันจะขนมได้ไงอาจารย์
น่ะใช่แล้ว เป็นขนมที่
<laughs> อาครับ
ถ้าเราพูดถึงเนี่ยทุกคนจะรู้จัก เพราะว่าจริงๆแล้วพอเราพูดขึ้นต้นด้วยคำว่าแกง
ครับ
เราจะทำให้มีความรู้สึกว่าของที่ เป็นเมนูที่เกี่ยวข้องกับแกงจะต้องมีน้ำ
มีน้ำเป็นส่วนประกอบเยอะเป็นองค์ประกอบเยอะนะครับ
ค่ะ อาจจะเป็นแกงแห้งแกงน้ำเยอะเหมือนอย่างบางเมนูที่เราเคยคุยกัน
อา ฮะ ครับ
นะคะ วันนี้เป็นแกงที่เป็นขนม
ครับ
ก็คือแกงที่ก็ เป็นขนมที่มีน้ำ
ครับครับครับชื่อมันคือชื่อแกง
บวชค่ะ
แกงบวดบวดนี่สะกดบอใบไม้วอแหวนดอเด็กนะครับ บอใบไม้วอแหวนดอเด็กบวดนี้มันมีลักษณะเฉพาะอะไรถึงใช้ชื่อว่าแกงบวดครับ
ลักษณะของคำว่าแกงบวดคือ พอพูดถึงแกงปั๊บสิ่งแรกที่เราจะพบ คือมันต้องมีน้ำใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าเป็นขนมไทยเรา มันจะเป็น ส่วนประกอบของขนมคือจะต้องมีแป้งกะทิน้ำตาล
อืมครับ
เพราะฉะนั้นพอเป็นแกงบวดปั๊บก็คือเป็นแกงที่มีน้ำ
ครับ
ที่ใช้กะทิ
อืม
เป็นตัวหลัก แล้วก็
อืม
สิ่งที่เอามาเป็นองค์ประกอบเพิ่มก็คือ จะต้องมีผลไม้ที่หลากหลาย
อืม ครับ
เอามาทำให้มันมีสี ขาวเหมือนกับกะทิ
อ๋อเพราะฉะนั้นจริงๆถ้าพูดถึงแกงบวดเนี่ยมันก็จะเฉพาะแค่ ผลไม้
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นผลไม้ คือเราไม่มีแกงบวชผัก
พืช คือถ้าหากว่าเป็นพืชเนี่ยก็จะเป็นพืชหัวทั้งหลายเพราะอาจารย์พูดถึง
ที่เป็น
เป็นหัว
ใช่ค่ะ เป็นหัวค่ะ
ครับ
เช่น เผือก
ครับ
มัน
มันได้ฮะใช่ฟักทองได้ไหมฮะ
ฟักทองได
ฟักท้องได้นะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวผลไม้เนี่ย
กล้วยก็ได้
ครับถ้าเป็นผลไม้มีกล้วยมีอะไรครับอาจารย์ที่จะเอามาแกงบวดได้
ก็กล้วยสารพัดชนิดเลยค่ะ
อ่า
มีทั้งกล้วยไข่
ครับ
กล้วยน้ำว้า
ครับ
กล้วย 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 กล้วยอะไรเอ่ย
อ่า
ที่เราชอบมาทำเป็นกล้วยปิ้ง
หักมุกเหรออาจารย์
เออ
อ่าโอ้นี่ข้าวโพดก็บวชได้นะ
อืม ไม่นิยมเอามาบวชเฉพาะข้าวโพด
อ๋อเหรอแต่ว่าต้อง
แต่มีการเอามาใส่ผสมกับ
ผสม อ่า
อย่างอื่น
อย่างเช่นถ้าเป็นข้าวโพดก็ต้องเอามะพร้าวมาเกี่ยวด้วย
ค่ะ
แบบนี้นะครับสาคูก็ได้นะอาจารย์
ถ้าสาคูก็จะเป็นชื่อเฉพาะของเขา
อ่า
ก็เป็นสาคู คือ ลักษณะของการที่เอา กะทิมาเป็นตัวหลัก
ครับ
ในการต้มให้มี กะทิให้มีความหวานมีความ กลมกล่อม
ครับ
นะคะ แล้วก็ใส่ด้วย ของที่เอามาเป็นที่เราเรียกว่าเอามาบวชก็คือจะนิยมเป็นผลไม้ แต่ถ้าสมมุติเอาสาคูมา เราก็จะเรียกเป็นตัว เราจะไม่เรียกว่าแกงบดสาคู
ครับ แล้วมันมีชื่อเฉพาะไหมฮะ
ก็จะเป็นเรื่องของ สาคูต้มกะทิ
อ๋อ
หรือไม่ก็เป็นถ้าสมมุติเราใช้เป็นตัวแป้งไม่เป็นผลไม้
ครับ
ก็จะเป็นขนมบัวลอย
อ๋อแบบนั้นแบบนั้นทีนี้ก็คือ
ค่ะ
ถ้าเป็นเรื่องของตัวแกงบวดเองเนี่ยคือหน้าตามันก็จะเป็นน้ำเยอะน้ำเจิ่งนอง
ค่ะ
แล้วก็มันก็จะมีผลไม้ที่บอกไปหรือไม่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพืชหัวซะมากกว่า
ค่ะ
นะครับพวกมันพวกฟักทองพวกเผือกพวกนี้นะครับแล้วก็รสชาติของมันเนี่ยก็จะเป็นรสชาติที่ได้จากตัวน้ำกะทิ
ค่ะ
แล้วมันก็เหมือนกับขนมทั่วไปคือรสชาติมันก็จะมีหวานมีเค็มมีมันแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถจะกินร้อนก็ได้
ค่ะ อืม
กินเย็นได้ไหมฮะ
ส่วนใหญ่จะนิยมกินร้อนมากกว่า
กินร้อนอ๋อ
หรือก็อุณหภูมิปกติจะไม่กินเย็น
คือ อา คือคำว่ากินเย็นเนี่ยก็คือว่าเย็นจากความร้อนแต่ไม่ได้เย็นน้ำแข็งแบบนั้นไม่ใช่ขนมน้ำแข็ง
อ่า ค่ะ ค่ะไม่ใช่ขนมน้ำแข็ง
อืมแบบนี้มันมีกรรมวิธีเฉพาะในการทำยังไงบ้างไหมครับอาจารย์
ก่อนอื่นเราต้องเลือกก่อนนะคะว่าวันนี้เราจะทำแกงบวดอะไร
ครับ
ถ้าแกงบวดแต่ละอย่างก็จะต้องมีการเตรียม ตัวผลไม้ชนิดนั้นอย่างเช่นถ้าแกงบวดฟักทอง
ครับ ครับ
เราก็ต้องมาเตรียมฟักทอง
ครับ
ล้างทำความสะอาดหั่นเป็นชิ้นเป็นเส้นยาว
อืม
ตามที่เราต้องการ
เส้นยาวนี่คือเหมือนกับที่เราเห็นเป็นฟักทองเชื่อมอย่างเงี้ยเหรอครับอาจารย์ ที่เอามาทำกินกับขนมน้ำแข็งเนี่ยอาจารย์
ค่ะทำนองนั้นแต่เส้นจะใหญ่กว่านิดนึง
อา อ๋อต้องใหญ่กว่าครับ
ต้องใหญ่กว่านะคะ
ครับ
แล้วก็การที่ โดยฟักทองเนี่ยมันจะมีความนิ่ม
ครับ
เราไม่อยากให้มันเละเวลาต้ม
ครับ
เราก็จะนิยมเอาไปแช่น้ำปูน
อ๋อ ให้มันกรอบขึ้นด้วย
ค่ะค่ะ
นะครับแล้ว
อ่า
แล้วไอ้ตัว พืชหัวอื่นๆล่ะครับอาจารย์
ถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่องของ
มี
เผือก
มันมีเผือกครับครับ
ก็ไม่จำเป็นต้องแช่
ครับ
นะคะ
แล้วหั่นลักษณะการหั่นหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงครับ
ถ้าเป็นพวกมันจะมีการหั่นคล้ายๆกับฟักทอง
คือเป็นเส้นยาว
เป็นเส้น
เส้นแล้วหนาหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นเผือกมีการหั่นทั้งสองแบบทั้งเป็นเส้นหรือบางทีเขาเรียกว่าเผือกเฉาะ
เป็นยังไงครับ
คือเฉาะไปที่หัวเผือก ให้มันเป็นก้อน
เหมือนเฉาะฝรั่ง
ๆค่ะแต่ไม่ได้เฉาะให้เป็นยาวเฉาะให้เป็นก้อนกลม
อ๋อ เหรอครับอ๋อไม่เคยเห็นนะจ๊ะ <laughs> ไม่เคยเห็น
ๆแล้วซึ่งตัวเผือกที่เฉาะเนี่ยนะคะ
ครับ
มีลักษณะการต้มสองแบบ
ครับ
ต้มแบบเค็มกับต้มแบบแกงบวด
อืม หือ ที่เราจะทำแกงบวดเนี่ยมีต้มแบบเค็มด้วย
คือถ้าต้มแบบเค็มก็คือต้มกับกะทิ
ครับ
แล้วก็ใส่เกลือ
ครับ
เนี่ยแหละค่ะโดยที่ไม่ใส่น้ำตาล
อ๋อแล้วก็ กิน
รับประทานแบบนั้นเลยเราเรียกว่าเป็นเผือกต้มกะทิ
อ่า ก็คือไม่ใช่แกงบวดละ
ไม่ใช่แกงบวด
ถ้าเกิดจะบวชเนี่ยต้องหวาน
ต้องหวานต้องใส่น้ำตาล
อ๋อครับครับคืออาจารย์ อธิบายให้รู้ว่าถ้าเกิดเป็นการเฉาะแบบนั้นเนี่ยเอาไปทำเค็มได้ด้วย
ค่ะ
ครับแล้วอร่อยเหรอฮะ
อร่อย อร่อยค่ะ
ถามมันในอร่อยไหมอาจารย์บอกอร่อยตลอดเลยอ่ะ
กินเล่นนะอร่อยเลย อร่อยหมดทุกอย่างเลย
<laughs> แต่ถ้าทำหวานเนี่ยก็คือแกงบวดที่ว่านี้
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่ะทีนี้เราเตรียมละคือตัว พืชหัวทั้งหลายเนี่ยมันต้องสุกก่อนไหมครับหรือว่าทำตั้งแต่ดิบเลยฮะ
ทำได้แต่ดิบเลยค่ะ
อืม
นะคะ สมมุติว่าเรามาทดลองทำ ฟักทองแกงบวดกัน
ครับ
นะคะคือตัวฟักทองแกงบวดเนี่ยถ้าเราจะเตรียมวัตถุดิบ เราก็จะใช้ฟักทองสัก500กรัม
ครับ
กะทิ ใช้หัวกะทิสัก400กรัม
ขออนุญาตอาจารย์อีกทีหนึ่งก่อนที่จะไปถึงตัวตำรับต่างๆนะเผื่อถามเผื่อคุณผู้ฟังด้วยนะฟักทองเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าโดยลักษณะของผลของมันเนี่ยด้านนอกเนี่ยมันจะแข็งแล้วก็ขรุขระ
ค่ะ
ฟักทองเนี่ยในทุกๆพันธุ์ทุกๆผิวเนี่ยเอามากินกันทั้งเปลือกแบบนี้ เลยหรือว่ามันจำเป็นจะต้องเป็นเฉพาะแค่พันธุ์ใดพันธุ์หนึ่งฮะ
จริงๆฟักทองกินได้ทั้งหมด
อ่า
เปลือกก็กินได้
ใช่ครับ
แต่ว่ามันจะมีความแข็งมากกว่าตัวเนื้อ
ใช่ ใช่
นะคะเพราะนั้นเวลาเราเอามาทำเป็นแกงบวด
ครับ
เราก็ด้วยความที่ต้องการให้มันสุกพร้อมๆกัน
ครับ
เราก็จะนิยมปอก
คือเอาไม่เอาเปลือก
ไม่เอาเปลือก
อ่า
แต่ไม่จำเป็นต้องปอกจนนี่เกลี้ยงหมดเลยเพราะด้วยความที่มันขรุขระมันมีร่องมีหลุม
ครับ มันยาก
เพีย ค่ะมันยากในการที่จะต้อง
แซะเซาะเข้าไป
เอาให้หมดเลยนะคะมันก็สามารถที่จะใช้
<laughs> ครับ
ปอกไม่จำเป็นต้องให้เกลี้ยงทั้งหมดนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็มาล้างหั่น
อืม
แช่น้ำปูน
ครับ
เราจะใช้ฟักทองเนี่ย สักครึ่งกิโล
อืมแล้วอีกคำถามหนึ่งครับอาจารย์ฟักทองเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรมีแก่มีอ่อน
ค่ะ
แตกต่างกันที่จะเอามาใช้ทำเนี่ยต้องอ่อนหรือต้องแก่หรือต้องยังไงฮะ
ค่ะ ฟักทองที่เรานิยมเอาเข้ามาปรุงอาหารเนี่ยเราจะนิยมที่ค่อนข้างแก่
ค่อนข้าง
ค่ะ
อ่า
ฟักทองอ่อนเนี่ยเราจะไม่ค่อยจะเอามาทำเป็นขนมเพราะเนื่องจากว่า มันจะไม่มีรสชาติและไม่มีความหวานในตัวของมัน
อืมต้อง
ถ้าฟักทองที่ค่อนข้างแก่หรือฟักทองแก่เนี่ย
อายุหนึ่งก่อน ครับ
มันจะมีความเหนียว
ครับ
แล้วก็มีความหวานในเนื้อสัมผัส
ใช่ ใช่ใช่เออถ้าคุณผู้ฟังนึกไม่ออกว่าหวานแบบไหนให้ลองไปนึกถึงฟักทองผัดไข่ หวานแบบนั้นแหละ
เออ อันนั้นคือพอผัดไข่มีปรุงรสที่เห็นชัดๆเลยฟักทองนึ่ง
ฟักทองนึ่งที่สังขยาเนี่ย
ค่ะอืม
ครับ คือตัวเนื้อฟักทองเองเนี่ยก็จะหนึบ แล้วก็
ใช่
อร่อยรสชาติอร่อยอยู่แล้ว มันมีความเป็นแป้งๆนะอาจารย์ฮะอ่ะโอเคหมดคำถามเรื่องฟักทองแล้วครับอาจารย์หั่นได้เลยฮะ
ค่ะ อ่ะหลังจากที่เตรียมฟักทองแล้วเรามาเตรียมกะทิ
ครับ ครับ
เราจะใช้หัวกะทิเนี่ย400กรัม
ครับ
แล้วก็เตรียมหางกะทิไว้สัก200กรัม
ครับ
นะคะเกลือสักครึ่งช้อนชาหรือปลายก็ปลายช้อนก็ได้นะคะเพราะว่าเราไม่ต้องกะเราใช้แค่มาตัดรสเฉยๆ
ครับ ครับ ครับ
น้ำตาลมะพร้าว100กรัม
ครับ
นะคะ ทีนี้เราก็หลังจากที่เราล้างฟักทองหั่นอะไรเรียบร้อยแช่น้ำปูนใสทิ้งไว้ระยะหนึ่ง
ครับ
คำว่าระยะหนึ่งในที่นี้เนี่ยนะคะตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงขึ้นไป
อืม นานเลยแหละ
ค่ะ
<chuckles>
เพราะว่าจะทำให้ตัวฟักทองเนี่ยมีความเหนียวกรอบมากยิ่งขึ้นน่ารับประทาน
ครับ
เวลาต้มแล้วจะไม่เละ
ฮะ
นะคะ ทีนี้ เราก็ตั้งน้ำกะทิ คืออย่างนี้ เวลาเราตั้งน้ำกะทิเนี่ยนะคะเราใช้หัวกะทิครึ่งหนึ่ง
ครับ
หางกะทิครึ่งหนึ่ง
อ๋อ
หางกะทิทั้งหมดเนี่ย เมื่อกี้เราหัวสี่
ครับ
หางสองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เราก็แบ่งเอาหัวกะทิมา200กับหางกะทิทั้งหมด
ครับ
ลงไปตั้ง ไฟแล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าว
ครับ
ถ้าอยากจะให้หอมอาจจะมีใบเตยสักสองสามใบล้างให้สะอาด
อืมอืม
มาพับแล้วก็ม้วนไว้ขยำให้พอช้ำแล้วก็ลงไปต้มกับกะทิก็ได้
ครับ ครับ
นะคะใส่น้ำตาลมะพร้าวใส่เกลือ
ครับ ครับ
พอน้ำตาลละลายก็ใส่ฟักทอง
ครับ
พอฟักทองสุกปรุงรส เติมหัวกะทิท็อปข้างบนมันจะทำให้แกงบวดของคุณเนี่ยดูมันและน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น
อืมคือการใส่ก่อนใส่หลังเนี่ยมันช่วยได้จริงๆนะครับเพราะว่าถ้าใส่พร้อมกันในทีเดียวเลยเนี่ยมันจะกลายเป็นเนื้อนวลเดียวกัน
ค่ะ
แต่พอมีการใส่ข้างทีหลังเพิ่มเติมเข้าไปด้วยอ่ะมันแปลกมากเลยคือมันไม่แยกชั้นนะแต่มันทำให้เกิดความรู้สึกเหมือนกับว่า
ไม่แย่
มันเข้มขึ้นอ่ะมันไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรมันนัวหรือยังไงก็ไม่รู้
ค่ะ มันเข้มข้นขึ้นมันมากขึ้น
ใช่ฮะ ใช่ครับ
ดูเหมือนกับว่าน้ำกะทิเราเนี่ยใช้กะทิเข้มข้นเลย
เออทั้งที่เราใช้ไอ้ความเข้มข้นเนี่ยแค่ครึ่งเดียว
ค่ะ
แต่มันทำให้ดูทั้งหมดเนี่ยเข้มขึ้นมาทันทีนะครับอันนี้คือ
ค่ะ
เสร็จเลยเหรออาจารย์
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วก็
พร้อมรับประทานได้
ถ้าหากว่าเป็นพืช หัวชนิดอื่นๆเนี่ยก็ทำวิธีเดียวกันนี้หรือว่ามีวิธีที่แปลกแตกต่างไปครับ เพราะเมื่อกี้เราทำฟักทองไปแล้วถ้าเป็นเผือกเป็นมันเนี่ยครับเพราะว่าเนื้อสัมผัสมัน
ใช่ค่ะ
ถึงแม้จะบอกว่ามันเป็นเนื้อแป้งๆเหมือนกันแต่มันก็ค่อนข้างต่างนะระหว่างเนื้อฟักทองกับเนื้อเผือกเนี่ย
ค่ะเนื้อเผือกจะสุกยากกว่า
อืม
สุกยากกว่าทีนี้ มันจะมี ที่เคยทำเนี่ยนะคะ
ครับ
เอาเผือกเนี่ยมาต้มกับหางกะทิก่อน
ครับ
นะคะ แล้วถึงจะ พักแล้วพักเอาไว้
ครับ
นะคะเอากะทิใส่น้ำตาล
ครับ
ใส่เกลือ
ครับ
มาต้ม
ฮะ
ให้ พอน้ำตาลละลายแล้วค่อยเทเผือกที่เราต้มกับหางกะทิไว้เนี่ย
ครับ
ลงไปผสม
ครับ
แล้วค่อยชิมรสอีกหนึ่งรอบ
อืม
แล้วก็ใช้เทคนิคเดียวกันคือแยกหัวกะทิไว้
เอา หัวกะทิ
ใส่สุดท้ายค่ะ
มาใส่ทีหลังสุดท้ายแบบนี้อันนี้คือในกรณีเผือกแล้วมันถ้าฟังจากทั้ง3อย่างเนี้ยมันเนี่ยก็น่าจะ อยู่ตรงกลางระหว่าง
ระหว่างฟักทองกับเผือกค่ะ
เผือกกับฟักทอง <laughs> ก็คือจะยากกว่าฟักทองหน่อยนึงแต่ไม่ถึงเผือก
ใช่ค่ะ
แล้วเราใช้วิธีไหนครับอาจารย์
ใช้วิธีเหมือนฟักทองค่ะ
เหมือนฟักทองนะคือต้มไปเลยนะครับเพียงแต่ว่าให้มันใช้ระยะเวลาสักหน่อยหนึ่งแต่ปัจจุบันนี้มันก็จะมีมันหลากหลายอยู่อาจารย์เราใช้มันอะไร
ได้ค่ะ ค่ะ หลายสีเลยค่ะ
ใช้มันอะไรทำครับ
จะ ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้หรือใช้ทั้งสามสีเลยก็ได้
ครับ สามสีประกอบไปด้วย
มันม่วง
มันม่วง
มัน เขาเรียกมันอะไรคะมันเทศธรรมดาค่ะ
มันเทศฮะมันเทศครับ
ใช้มันม่วงมันเทศอีกตัวหนึ่งเขาชอบเรียกกันค่ะมันแครอท
มาอ๋อ <laughs> เป็นยังไงอะมันแครอท
คือ คือตอนเนี้ยมันเทศมันเป็นมันเทศที่เป็นสีเหลืองหรือมันเทศโบราณ
เหลืองเหลือง potato เหลืองแบบไอมันฝรั่งทอดแบนๆเหลืองนั้นฮะ
เหลืองของเก่าเราอะ ค่ะค่ะ แล้วก็จะมีมันที่เป็นมันเทศเหมือนกันแต่อีกสายพันธุ์หนึ่งที่เป็นมันสีส้ม
สีส้ม อ่าครับ
วันนั้นเขาก็เรียกบางทีเขาก็จะเรียกว่ามันส้มแล้วบางทีก็เรียกว่ามันแครอทเพราะสีมันเหมือนแครอท
ครับ ครับ อ่าครับหรือว่าจะเป็นตัวมันม่วงเนี่ยก็ม่วงชัดเจน
อืม ค่ะ
ซึ่งทั้ง3สีเนี่ยคือคุณสมบัติอะไรต่างๆเนี่ย คือสีที่ต่างกันเนี่ยมันคือเคมีในตัวของมันเองซึ่งมันจะ
ในหัวของมันนะคะ
ให้ผลอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของวิตามินเนี่ยนั่นส่วนหนึ่งแต่ว่าของเราในกรณีการปรุงอาหารการที่เราทำสามสีเนี่ยก็คือเราอยากได้ความสวยงาม
ใช่ค่ะ
เพราะสามสีนี้พอมันไปอยู่ในน้ำกะทิที่เป็นสีขาวๆปุ๊บมันก็จะดูแบบว่าหลากสีขึ้นมาทันที
โอ้ น่ารับประทานมาก
นะครับแล้วก็เนื้อสัมผัสรสสัมผัสของมันต้มเนี่ยมันรู้อยู่แล้วว่า อร่อย
อร่อย
<laughs> อร่อย
กินมันเฉยๆก็อร่อย
อร่อยแล้วก็มีเสน่ห์มากนะครับมันก็เหมือนกับเวลาที่เรามันเผาเผือกเผาในกองไฟแล้วก็นั่งล้อมวงกันเอาขึ้นมา มือไม้พอง
ร้อนๆนะคะ
<laughs> มือไม้พองปอกเปลือกกินเนี่ยก็เป็น
อร่อย ค่ะ
แบบนั้นแต่นี้คือเอาใส่ไปในน้ำกะทิ
น้ำกะทิยิ่งทำให้อร่อยมากยิ่งขึ้น
ครับผม
ทีนี้ตัวกะทิเนี่ยถ้าสมมุติว่าชอบเรื่องที่มีกลิ่นใบเตยก็อย่าลืมว่าใช้ใบเตยสดเนี่ยมาล้างสัก2-3ใบนะคะแล้วก็มา
ครับ ครับ
ผูกขยำให้มีกลิ่นนิดนึงแล้วต้มไปกับกะทิ
สาเหตุที่ต้องผูกเนี่ยก็เพราะว่าไม่ต้องการให้มันแตกกระจัดกระจายไปนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้ามันแตกกระจัดกระจายตอนที่ต้มเดือดๆอยู่แล้วเนี่ยนะฮะเศษของมันเนี่ยมันจะไปเวลาตักกินแล้วมันจะไปโดนเข้า
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วเคี้ยวคือใบเตยเนี่ยมันหอมจริงสีสันมันดีจริงแต่เคี้ยวเข้าไปนี่โอ้โห <laughs> มัน
แล้วก็พอเสร็จแล้วนะเราสามารถที่จะเอาขึ้นได้ง่ายด้วยเพราะมันอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนมันอยู่เป็นชิ้นเดียวแหละนี่
ใช่ครับ คือคีบขึ้นมาทีเดียวก็ใช้การได้เลยนะครับอันนี้คือตัวแกงบวดนะครับซึ่งก็ฟังดูง่ายดายนะครับก็คือน้ำกะทิน้ำตาลแล้วก็ตัวพืชหัวทั้งหลายแต่ว่าถ้าเป็น
ค่ะ ค่ะ
ข้าวโพดอย่างที่อาจารย์บอกคือข้าวโพดเนี่ยนิยมที่จะไปร่วมกันกับอย่างอื่นก็คือมะพร้าวอันนี้มันมักจะมาคู่กันเลย
ค่ะ ค่ะ
ข้าวโพดกับมะพร้าวอ่อน
ค่ะ
ตอนต้มก็คือเอาข้าวโพดดิบลงต้มหรือข้าวโพดที่ทำสุกแล้วลงต้มครับ
ส่วนใหญ่จะใช้ข้าวโพดสุก
ก็คือไปทำข้าวโพดสุกก่อนแล้วก็ฝาน
ฝานค่ะ
ฝานแล้วก็ค่อยจะเอาลงมาต้มนะครับแล้วก็ตัว
ค่ะแต่มะพร้าวนะมะพร้าวดิบนะคะ
ใช่ครับมะพร้าวอ่อน <laughs> มะพร้าว
<laughs> มะพร้าวสด
ไม่ใช่ว่าเอามะพร้าวเผาไม่จำเป็น
ค่ะไม่จำเป็นค่ะ
นะครับก็คือมะพร้าวดิบนะก็ทดลองดูครับคิดว่าน่าจะเป็นของหวานที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยติดใจกันไปทั้งบ้านนะฮะแล้วส่วนสำคัญเลยคือให้พลังงานชัดเจนมากเพราะว่าแป้งกับน้ำตาล
ค่ะ
<laughs> พืชหัวนี่ก็แป้งกัน
แป้งค่ะ
ชัดๆนะครับ
แล้วก็น้ำตาล มีแต่มีความอร่อยอร่อยค่ะและความหอม
อร่อยอร่อย ใช่ครับเอาละครับเมนูหน้าจะเป็นอะไรติดตามกันได้นะครับพัฒนาอาชีพเสน่ห์รสไทยกับแกงบวดครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศันสนีย์ จาสุวรรณและผมโกมุทคงเทศลาเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ